วัดให้เพิ่น ก็เป็นห่วง FC สุขุสุคนอยู่งวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าทั้งที่ว่าโค้งสุดท้ายไอ้ ที่ฝัน แต่ว่ากับได้ ปล่อยกับไอ้แอดมินเฮานะครับ ปล่อยไปกับโค้งสุดท้ายกับที่ความฝันกับว่าได้ขี่รถเนาะ ครับมีผู้หญิงนางฟ้า ผู้เพิ่นให้หวยซีไอ้หวย24มานั่งนำกัน ก็เลยตี664แต่ว่าเพิ่นเอารถซะมาใส่ศูนย์ครับเอารถมาใส่ แต่ว่าก็คิดว่า64แท้ๆ ครับผู้เขาเจ้าบอกกันมากก็ว่า6มันดับ ว่า6มันดับมันสิดับอยู่บ่6ดินะครับ
เสียเลยคันคน
ก็มีหลายหม่องที่บอกว่า6บ่มีแต่จังว่าได้ออกมาก็เลยเอา6โอ้เป็นจังได๋ก็ที่แรกก็5 5 4 5เพราะว่าหวยปู่เพิ่นให้745นะฮะ ให้745แล้วก็ ปู่8ศอกเพิ่นก็ให้78ครับให้78โค้งสุดท้าย ที่ ผมนิมิต ก็คือว่ารถได้ซ่อม แต่ว่าบ่ได้ขี่รถเจ้าของครับขี่รถผู้อื่นขี่รถสร้าง เพราะขี่รถสร้างนั่นล่ะมือมากก็โอ้ยยังไงก็ต้องเอามันจังไดมันก็ว่า64 64แต่ว่าบ่ได้ตัด2ตัว ได้ก็เลยเอารถเจ้าของใส่เลข0เขาเจ้าก็ว่า0มันมา คือ0จังไดมาแท้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น ผู้เขาเจ้า ว่า FC เพิ่นก็โทรมาบอกหลายคนอยู่บอกว่าศูนย์มาเอาศูนย์ใส่นั่นแหละเอาศูนย์ใส่ก็เลยเป็น640ครับ นั่นล่ะ ก็จังไดก็โอ้ขอโทษขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางอาจารย์สมหวังก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโชคดี ถามว่าหวยถูกบ่หวยถูกก็สุดตัวแต่บ่ได้เงิน ครับเพราะว่า78หวยปู่ มันกลายเป็น789หั่นดิครับ
9 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนั่งคิดเนาะล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ ก็ที่ฝันนั่นน่ะมันตีบ่ออก
7
ตีพญานาคมันสู้กันนะครับ
7 9 8 9เลย
พญานาคสู้กัน
ออกมาแม่นอยู่
สู้พญานาคกับพญานาคตัวใหญ่นั่นล่ะที่มันสู้กันก็เลยแต่ว่ามันตายตัวหนึ่ง บาดนี้ มันตายอยู่ตัวหนึ่ง ก็บ่ได้เอากันคิดว่าโอ้ยจังได๋หวยปู่เขาคักเด้อซั่นคือมั่นใจว่าหวยปู่เขา78คักๆจังได๋ก็78คันซัว978ก็พอสิได้ตังค์แน่เนาะ ครับ เพราะ FC เฮาก็พอสิได้โชคดีสุขุสุคนก็สิได้เฮ็ด ได้สร้างซอย ครับ แต่ว่านี่ก็มั่นใจนะภูมิตรงนั้นมั่นใจกับปู่8ศอกอยู่ครับพอเพิ่นให้มานี่ เพิ่นก็บ่เคยพลาดแต่ถามว่าเพิ่นพลาดบ่เพิ่นก็บ่พลาดงวดว่าหันเพิ่นก็บ่พลาด เพราะว่าโค้งสุดท้ายยังมา อยู่ที่64โค้งสุดท้ายมา64บัดเขียนให้ผู้อื่นบัดเขียนให้64กับ640ครับแต่มาเขียนให้ แอดมินเฮาเนี่ย นะฮะเขียนให้พศนี่ที่มันบ่ได้ตัด2ตัว ครับผู้อื่นก็เขียนให้อยู่เขียนให้664เด้อ640บาดนี้หลังจากคนโทรมาถามนะครับคนโทรมาถามอาจารย์สมหวังนี่ก็บอก64 64 64 640 64 640 64 640ครับ ก็ได้บอกไอ้ สร้างปั่นพญานาคเพิ่นรับโทรศัพท์ให้แทนก็บอกว่าให้บอกว่า64เด้อแล้วก็640ให้บอกไปเลย ครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงในYouTube เนาะ คันมันลงใน YouTube ก็สิ พ่อพี่น้องก็พอสิได้แต่ว่าก็มีคนถืออยู่เด้ครับ เพิ่นตัดซื้อ เพิ่นจุดธูปขอปู่8ศอก ก็สิบันดลบันดาล ให้FC เฮาซื้อ ครับเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็ว่าโอ้ยอาจารย์ถูก2ตัว เพิ่นก็ถูก2ตัว ก็มีคนถือนำอยู่ ครับ ว่านนี่ก็ได้ผู้เพิ่นโทรมา ครับเพราะว่าอันนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจ ว่า สิเฮ็ดสิสร้างครับก็ให้ ปู่8ศอก ครับได้ภาวนาให้เพิ่น ครับพอตั้งใจ อยู่ในภาษาที่ภาวนาอยู่หันตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ อันนี้ก็ยอมรับอีหลีว่าหวยเพิ่นบ่เคยเขียน ครับ หวยเพิ่นบ่เคยเขียน หลังสุดท้ายเพิ่นก็สิมาย้ำครับ เพิ่นก็สิมาย้ำคือจังมื้อนี้ผมมานี่ผมสิมานอนอยู่ตำหนักของปู่ไล่ พ่อปู่ไล่เพิ่น ก็มานี่ลางเที่ยก็ฝันได้ จัง50นี่ มาฝันอยู่นี่เลยครับ50นี่ สองคนนี่ก็คือ สู้กัน มีดาบแทงเข้าไป พอแทงแล้วบัดนี้ถอดมีดาบว่าเลียดที่ฟงใส่ผมเต็มกอดคอกันตาย แต่ว่าโอ้ย50คักๆครับ50ก็คือได้อยู่ตำหนักปู่ไล่นี่แหละมาภาวนาอยู่นี่ กลับไปวัด มือหวยสิออก ฝันว่าสรพงษ์มาหาอีกก็โอ้ย50คักๆนั่นแหละครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุคนญาติธรรมสุคน เมื่อคืนนี่ เพิ่นเข้ามาหา เพิ่นเข้ามาหาผู้ชายกับผู้หญิง มายิ้มใส่ ให้ว่าผู้ชาย ก็เฒ่าอยู่ล่ะก็บ่เฒ่าหลาย คันตีใส่ก็สิ60 ปี ผู้หญิงก็คือกัน ครับคันผู้หญิงก็สิประมาณ50 กว่าปี ครับแต่ว่าเป็นคนบ่ทรงเฒ่า ภายในอายุ ครับ ยิ้ม มาถามว่าโอ้เป็นจังไดเนาะถามเพิ่นมันก็มีแต่ยิ้ม มีแต่ยิ้มให้ อันนี้เป็นในนิมิตของผมนะครับ บาดนี้เพิ่นมาบอกว่า ฮอดมือสิบอกเอง คือคันถึงมือเพิ่นสิบอก คือมือบวงสรวง ครับเพิ่นสิบอก แต่มันมหัศจรรย์อีหลีนี่ก็คือหลวงปู่เพิ่นมาจากจังหวัดเลย ครับหลวงปู่เฒ่าเพิ่นมาจากจังหวัดเลยเพิ่นว่าเพิ่นสัมผัสภูมินี่ได้ ครับเพิ่นมาเมื่อวานนี่ ว่าแต่เพิ่นมาวัดปุ๊บ เพิ่นเห็นเลย เห็นปู่8ศอกเลยเป็นพระ ย่างมาให้เห็นเลย ครับ หลวงปู่เพิ่นเว้า ย่างมาให้เห็นให้บอกว่าขันสิเฮ็ดสิสร้างก็ให้ แม่ดวงผู้ปั้นพญานาคนี่ไปจุดธูปขอเลย เพิ่นมาบอกให้ไปจุดธูปขอปู่8ศอกเด้อ เฮาสิเฮ็ดอีหยังให้จุดธูปบอกเพิ่น เพิ่นสิมาให้เฮาเพิ่นสิมาซอยเฮา นี่แหละครับ แม่ตาหลวงปู่เมื่อวานมาสิประมาณ70กว่าปีนะเนาะ แล้วก็หลายพรรษา
หลายพรรษา
แล้วก็เป็น หลวงปู่เกจิอาจารย์อยู่แถวเมืองเลย เพิ่นเข้ามาเมื่อวานนี่ ครับ อยู่พุ่นแหละแถว
โอ้ทาง
เพิ่นว่าทั้งเมืองเลยเขาน้ำหนาวว่ะ
แม่น
เขาน้ำหนาว
มอไปทางนี้
ครับ คือเพิ่นเข้ามาเนี่ยเพิ่นสิมาเบิ่งภูมิกับเพิ่นนี่สัมผัสกันได้เลย สิรู้เลย ครับเพิ่นเข้ามาวันนี่เพิ่นมาบอก
วันเพิ่นมานั่งโปรดภายเทิงมานั่ง
ครับ นั่นแหละ
นำกันกับ
ครับ
เราเลยปู่
กา
เฮา
สิได้บอกกับ FC สุคนว่าผมนี่กับเพิ่นก็ได้สัญญากันไว้แล้ว คือต้องซอยคนทั้งโลก ครับผมก็เฮ็ดตามที่ปู่เพิ่นบอกทุกอย่างบ่เคยผิดพลาด ครับแม้แต่นิดเดียว ครับปฏิบัติให้เพิ่น นอนก็ ตี 4ลุกขึ้นมา ไปนอนตั้งเที่ยกับไปนอน ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็มีคนมาดึงขาแล้วดึงให้ไปเดินจงกรม อยู่หั่น ครับเพิ่นมาควักมาดึงขาให้ไปภาวนาให้ไปเดินจงกรม เดินจงกรมภาวนาก็ตี 4จังค่อยเข้ามานอน ช่วงเพิ่นมาก็ที่ตี 4ครับเพิ่นเข้ามาหาตี 4ช่วงที่กำลังหลับพอดี เมื่อคืนนี่ยิ้มครับ ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนี่คือยิ้มอย่างเดียว ถามอยู่ยิ้ม บาดนีผู้
ผู้ชายมาผู้หนึ่งแม่ยิ่งมาผู้หนึ่งบ่แม่นบ่อาจารย์
ครับผู้ชายมาผู้หนึ่งครับมีหญิงมาผู้หนึ่ง คนขาวครับ
แสดงว่าหากับซีมาแม่นบ่เนี่ย
จังหวะนี่แหละครับ
เพราะว่าบางหนึ่งอาจารย์
ครับ
ปู่อาจารย์ฝันว่าให้4 5 5 4เนาะปู่ให้4 1 4 5เนาะ
ผมก็คิดไว้อยู่ว่า
มันบ่มาสิมางวดนี้บ่
คันบ่แม่น 5กับ4 5กับ4นี่ก็สิเป็น9กับ4ครับผมตีไว้2ขยะ แต่ว่า
บ่หากับ4กับมันเก้ากับ4เด้อาจารย์
เพิ่นมาบอกเพิ่นบอกว่าจังซี่เด้ครับพศเพิ่นบอกว่า มือบวงสรวงสิเขียนให้เอง
ครับเอานั่นก็อันนี้เฮาก็ตีความฝันอาจารย์ไปก่อนเนาะอาจารย์ตีเก้ากับสี่
ครับ ครับ ครับผม
พศตีห้ากับสี่นี่แล้ว
ครับผมตี9กับ4กับ5กับ4
เก้ากับสี่กับห้ากับสี่
9กับ4แล้วก็5กับ4ที่ตี
ครับ
เพราะมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
9 4 5 4 9 4 5 4เนาะ
ครับ9 4 5 4ครับกันสิตี เขาตีเป็นเลข ครับอันนี้คือความฝันอาจารย์นะครับเด้ออาจารย์สมหวังเด้อครับนี่เป็นความฝัน
ต่องวดเนาะ
ต่องวดแต่ว่าปู่นั่นเพิ่นมาบอกเพิ่นบอกว่า เฮ็ดวิธี บวงสรวง มื้อวันพระใหญ่ ครับเพิ่นบอกมาบอกเลยเมื่อคืนว่าวันพระใหญ่คือเก่าให้บวงสรวงคือเก่าแต่ว่าปู่สิเขียนให้
ครับ
ครับ ปู่เพิ่นสิเขียนให้ ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเขียนให้บวงสรวงคือเก่าเป็นวันพระใหญ่วันพระใหญ่มันตรงมื้อใดล่ะ
ที่23บ่
23
23เนาะครับเนาะครับ
เป็นวัน
สิฝากกับ FC สุผู้สุคนเพราะว่าเฮาก็สิได้ เพราะว่าสื่อผลหมากลากไม้ บ่ว่า เฮาซื้อบายสี ซื้อเทียนมาจุด ต่อ ดวงชะตา ครับก็สิได้เฮ็ดคือเก่าก็คือต่อดวงชะตาคือจุดเทียนขึ้นบนสวรรค์ คือเก่า เพิ่นบอกคือเก่านะครับ ก็สิฝาก FC พ่อแม่พี่น้องเฮา สุขุสุขคนผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลกับปู่8ศอก อาจจะเป็นเจ้าภาพ บายสีก็ได้อาจจะเป็นเจ้าภาพบวงสรวงก็ได้ แต่ว่าก็ยอมรับนะครับเด้อครับผมก็ยอมรับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนที่โทรมาก็คือให้กำลังใจอาจารย์สมหวังอาจารย์ไม่เป็นไรหรอก หนูไม่ถูกก็ไม่เสียดาย ถามว่าหวยถูกไหมถูกแต่ไม่ได้ตังค์เพราะอะไร หนูก็เต็มที่กับ78แต่มันไปออก789ครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะอาจารย์ครับอันนี้ก็เป็นแรงกำลังใจที่ได้อด ที่ได้ภาวนา ให้กับ พ่อแม่พี่น้อง FC สุคน นะครับนี่คือเป็นแรงกำลังใจที่ผมได้เฮ็ดได้ทำให้คือได้เสียสละ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง มีเงินมีทองอยากให้ได้โชคได้ลาภ เพราะหยังเพราะว่าคือ ผมก็ได้สัญญากับปู่8ศอกเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิซอยคนทั้งโลก นี่แหละครับ คือเพิ่นก็ให้ สัญญากับเฮา เฮาก็ให้สัญญากับเพิ่น ครับกลับไปวัดปุ๊บนะครับก็สิได้ไปภาวนา เฮ็ดให้ คือเก่า หลังจากที่เพิ่น บอก ครับ นั่นแหละ ครับ
ครับตอนนี้ก็ให้น้ำจิ้มไปก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมอันนี้ครับให้น้ำจิ้มไปเบิดไปก่อนกับพ่อพี่น้องเป็นหยังมาที่ครับ FC สุคนนี่ อันนี้เป็นหวยตัวเก่าปูนะครับเด้อ ผมก็เลยตีเป็นสองอย่าง ครับตีไว้สองอย่างคือในนิมิตของอาจารย์สมหวังนี่ตีสองอย่างแต่ว่าปูเพิ่นมาบอกว่า สิเขียนให้เอง ก็คือ ทำวิธีบวงสรวง วันพระใหญ่คือเก่า วันที่
3ครับวันพระใหญ่
23นะครับวันที่23นะครับเด้อ วันที่23เมื่อพี่น้องครับ อันนี้
น้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มเฮา ครับเป็นน้ำจิ้มเฮา
อันนี้เป็นความฝันอาจารย์เนาะ
ในความฝันของอาจารย์สมหวังครับ เป็นน้ำจิ้มเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงมาเลยก็เลยตีผู้ชายนี่เป็นเก้า ถือว่าเพิ่นเฒ่า ผู้หญิงนี่คือเป็นสี่ ครับขันนั่นก็คือเป็นห้าอันนี้ก็คือเป็นสี่
เท่านั้น
ครับทอนี่ครับ ทอนี่นะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เขาก็ลองเบิ้งลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งครับก็คือ เขาบอกว่านี่เป็นแนวทาง ให้กับพ่อพี่น้องครับคือในใจนี่ ผมนี่อาจารย์สมหวังนี่บอกเลขว่าได้เด้ครับ บอกว่าเป็น ผู้บอก คือให้กับพ่อพี่น้องก็คือปู่8ศอก พอได้คุยกันไว้แล้วกับปู่ กันปู่อยากซอยคน อยากซอยลูกซอยหลาน อยากซอยพ่อพี่น้อง ปลดหนี้ปลดสินนั่น ปู่ต้องให้ แต่ว่าผมนี่คือเป็นสะพานให้ ครับเป็นสะพานให้เพิ่นได้ บอกหยังคือเฮ็ดน้ำหมด ครับบ่มีว่าเงื่อนไขต่างๆบอกให้อดก็อด บอกกินแต่เส้นก็กินแต่เส้นครับเขาว่าได้ตกท้อง ครับ แต่ว่า บอกเพิ่นแล้ว ครับ ก็สิให้กับพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งครับอันนี้ก็คือแนวทาง ของอาจารย์สมหวังคือความฝัน ที่เพิ่นเข้ามาหา ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่งยิ้มคือมีความสุขครับเพิ่นยิ้มยิ้มแบบมีความสุขแต่ว่า อาจารย์ถามก็บ่เว้า ยิ้มอย่างเดียว เมื่อคืนยิ้มอย่างเดียว ก็เลยตี ไว้นะครับอันนี้คือตีไว้ ครับหวยปู่8ศอกตั้งแต่เพิ่นให้มา เป็น11งวด ที่ผมได้ว่าอยู่ ในวัด ในวัดป่าหนองตะไก้วัดป่าซานี่ บ่เคยพลาดแม้แต่นิดเดียวครับ มีบนกับล่างบนกับล่างบนกับล่างตลอด ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าที่พลาดก็คืองวด ที่ผ่านมาเฮานี่นะ ถ้าถามว่าพลาดบ่ คืนโค้งสุดท้ายก็ยังได้มาฝันอีก6 4ผมก็เลยเอาเลข0ใส่
ได้เป็น640
เลยเป็น640แต่ว่าที่บอกหรือเขียนให้ผู้อื่นนี่ผมเขียนให้64กับ640บ่ได้บอกใน YouTube เฮา บ่ได้บอกแอดมินเฮา ครับนี่แหละคือตรงนี้บ่ได้ซ้อยออก มันมีแม่ว่าคำอยู่หั่นเนาะเพิ่นก็ถือเทิงลอตเตอรี่ นะครับที่เขียนให้เพิ่นมื้อนั้นมื้อนั้นไปส่ง ของไปรษณีย์ นี่เด้อ แม่ตึง สิซื้อนี่ให้ซื้อ64กับ640ผมเขียนให้ เพิ่น ครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของแม่ตึงไปเนาะแม่ตึงก็เลย
ครับ
ถูกเนาะครับ
ครับแม่ตึงเพิ่นก็ถูกนะครับเด้อ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
ครับ ครับ
FC ก็เชิญเด้อครับ
ครับ จังใดก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน นะครับผมก็ตั้งจิตตั้งใจ เฮ็ดให้กับพ่อแม่พี่น้องสู่คน ว่าเฮ็ดจังใดคือจังปู่8ศอกเพิ่นบอกผมก็เฮ็ดให้หมด ผมก็ผู้ใดโทรศัพท์มาหา ก็ได้เว้าว่าโอ้อาจารย์ให้กำลังใจนะ โอ้ผิดตกขออภัยผิดใจขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อ ก็บอก ขอ ให้ว่าขอให้เป็นมหาเศรษฐีเพราะว่าที่ผมนี่ ก็อยากให้ถือสุคน อยากให้รวยสุคน ครับ แล้วก็ จังไดก็บ่พลาดครับงวดหาจังไดก็บ่พลาดอันนี้กล้าเว้าเลยครับกับภูมิปู่8ศอก เพราะเพิ่นอยากสร้างตอนนี้กับพ่อแม่พี่น้องสุคนนะครับเด้อตอนนี้ก็เริ่มถมทีให้แล้วครับ ที่ได้ปัจจัยคนละนิดละน้อยมากผมก็ถมทีให้ สิสร้างตำหนักปู่8ศอกก่อน ครับ สิสร้างตำหนักให้เพิ่นก่อน เพราะสร้างให้เพิ่นน่ะเป็นบุญบารมีเพิ่นให้เฮา พ่อพี่น้องที่ได้มาสร้างซอยผมก็สร้างวิหารกลางน้ำหมดแล้วครับ เพราะเพิ่นอยากสร้างวิหารกลางน้ำครับ กะมือเทปูนเทหยังกะสิขอ บ่ว่าพ่อสอแม่นวล มนตการเฮา น้องอิด
จิต
น้องจิตเนาะ
จ้า
จิตพารวยเนาะ
จ้า
มนตการพารวยวะ
จ้า
ครับมนตการพารวยจิตพารวย แม่นวลพารวยพ่อสอพารวย พารวย กะสิได้ให้ไปท้ายตรงที่ว่า ได้เก็บปัจจุปัจจัย ของพ่อพี่น้องสิเฮ็ด ตำหนักปู่8ศอก อันนั้นคือตำหนักเพิ่น ครับสิได้เฮ็ดให้เพิ่น ยิ่งเฮาเฮ็ดตำหนักเพิ่นนี่ ผมก็ยิ่งมั่นใจว่า จังได๋ ก็เข้า ครับ จังได๋ก็เข้าเพราะว่างานกฐินของเพิ่นก็คือผ่านไปแล้ว เหลือตำหนัก ที่เฮาสิได้สร้างเสียวสิได้ก่อเสียวสิได้ทำ ผมเชื่อว่าปู่8ศอกนี่ ถ้าเพิ่นไปนิมิตให้คนอื่นนี่ เพิ่นก็ยังนิมิตได้ ลูกๆหลานๆเพิ่น เพราะว่างวดที่แล้วนี่ ที่มันคักอีหลีนี่มันมหัศจรรย์คักเพราะหยังว่าให้ทั้งนี้105ผัวเก่ายังอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าไปบอก106 70งวดที่แล้วที่ผ่านมา นี่คือความมั่นใจว่าFC โทรมาหา หรือญาติธรรมโทรมาหาอาจารย์สมหวังนี่โอ้ยดีใจนำเด้อจังไดอาจารย์ก็ดีใจนำภูมิใจนำ ครับแต่ถามว่าอาจารย์บ่ได้ซื้อหวยดอก เพราะว่าปู่8ศอกเพิ่นบ่ให้ซื้อ เพิ่นให้ภาวนา อดข้าวภาวนาอดข้าว ให้ภาวนาให้อย่างเดียวกับอดข้าวจังไดก็เสียไว้แค่นี้นะครับเด้อพ่อพี่น้อง FC สุขุกุสุขุ สู่คนก็เลยครับขอขอบบุญขอบคุณก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลน่องทองไหลมากับอาจารย์สมหวัง ผิดพลาดประการใดก็ผิดตกก็ขอให้อภัย คันผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อครับสาธุครับครับ
สาธุสาธุ
หวยนิมิตครับ FC พ่อพี่น้องสุขุสุคนนะครับ เมื่อคืนเพราะว่า ก็มีผู้เฒ่ามาหากับผู้ยิ่งผมก็ได้ตี เลขออกมาอันนี้บ่เป็นหวยปู่8ศอกนะครับเด้อเป็นหวยอาจารย์สมหวังที่นิมิตเมื่อคืน นะครับเป็นแนวทางเมื่อคืนนี้ละ แนวทางของเขาก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิง ตรงนี้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนนะครับครับสวัสดีครับ
ศูนย์ไปบ่รอดงวดสิมา มาแน่นอน
ศูนย์ไปบ่รอดติปู
เดินไปบ่รอด
แล้วสิมากับ
หกไตคือว่าติ
ศูนย์ไป
ครับพ่อพี่น้องนะครับเด้ออันนี้ก็คือแนวทางที่อาจารย์สมหวังได้นะครับ นิมิตเมื่อคืนเห็นผู้เฒ่ามาหา นี่ก็เป็นแนวทางให้สุขุสุคน ลองวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งนะครับเด้อครับสวัสดีครับ